ช่วงเนี้ยสนับสนุนโดยก๊อกน้ำซันว่าขนาดใหม่1 นิ้วใหญ่ไหลแรง โฟมล้างหน้ามันป้องกันสิวด็อกเตอร์มนตรี
คำเตือนอุปกรณ์การลงโทษสร้างขึ้นเพื่อทดสอบความเกรงเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเพียงการแสดงจากนักแสดงมืออาชีพ
เอาละครับนะครับ ตู้ซ่อนไข่ของเรานะครับกฎง่าย ๆของเราเลยนะครับ ก็คือว่าขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไต่ไปตามนี้นะครับ ในระหว่างนั้นจะมีอุปสรรคอยู่นะครับ เอาไข่วางไว้นะครับ บนหมวกกันน็อกนะฮะแล้วจะมีกุญแจไปไขตู้ ถ้าไขเปิดได้หมดทั้ง 5 อัน ถือว่าจบยุติเลยทีเดียวนะครับ ครั้งแรกถ้าตกปุ๊บเริ่มต้นใหม่นะไข่ตกแตกปุ๊บเริ่มต้นใหม่เลยนะฮะ
อ๋อ
พร้อมยัง
โอ้
แล้ว
ไข่ต้องไม่แตกนะน่ะ
เวลาหนูไข่ได้แล้วหนูต้องเอาไข่กลับมาป่ะ
ไม่ต้องกลับมาได้เลยมาเริ่มต้นอันที่2ได้เลยครับนะฮะ เป็นถ้าเกิดว่าอันที่2หล่นอันที่3หล่นอันที่4ถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆหล่นไปแล้ว3ใบใบที่4อมได้นะครับอมไป
นี่เขาทำอะไรกันเนี่ยมือไม้แล้วก็ระวัง
นี่ก็น้องๆจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะครับก็เป็นอาสามานะครับเราเอาน้องๆที่ใจดีที่สุดมา
ครับ
ครับมา
อยู่โปรแกรมนิเทศศาสตร์ด้วย
โปรแกรมนิเทศศาสตร์นะครับที่เขามาถึงปุ๊บเนี่ยเขาจะช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ตียุงนะครับไอ้ที่ผมห่วงที่ห่วงขันที่สุดนะ
ครับ ครับ
เคยไหมโดนขันพร้อมยังอ่ะเต้นครับเอาไข่วางไว้บนที่ตั้งเลยนะครับ เอาละพร้อมยังครับโกติ
พร้อมครับ
กุญแจไปด้วยกุญแจไปด้วย
ผมจะ
พร้อมเริ่มไปเลย
ระวังหล่นระวัง
ระวังไข่หล่นอย่างงอหัวอย่างงอหัวเชิดไว้เชิดไว้
ใคร
ระวังไข่หล่นตี
ไข่แตกแล้วเหรอ
ไข่เริ่มแตกแล้วครับไข่เริ่มแตกตีหน้าได้อย่าตีไข่ประคองไข่ไว้ครับประคองไข่ไว้ ประคองไข่ไว้ครับไข่ เอาไข่แตก เอามา อันนี้เอาออกไข่ใบที่สองแล้วครับ ข้ามไปครับข้ามไป เก่งมากครับหลินปิงไปเรื่อยๆหลินปิง สู้ๆหลินปิง ไปเรื่อยๆหลินปิง ใกล้แล้วหลินปิงนิดเดียว อีกนิดเดียวหลินปิงอีกเครื่องเดียวนั่นแหละนั่นแหละ ลงมาแล้วครับยังไม่แตกยังไม่แตกโดนอะไร ได้แล้วหนึ่งเอาแล้วครับ
กลับมาเลย
เหลืออีกสี่เหลืออีกสี่
กลับมาเลยกลับมาเลยกลับมาเลย
มา เปลี่ยนไข่ไหมเปลี่ยนไข่ เอาไข่หล่นไข่หล่น เอาไข่มาใหม่อ่ะ ไป
มันตีหรือมันทำให้รำคาญวะเนี่ย
เอามือจับไว้ได้ครับเอามือจับไข่ไว้ฮะ กระดึบกระดึบ เจ็บโดนตีหรือโดนแทงอันไหนเจ็บ เย้ออกมาแล้วสองแล้วครับ วิ่งออกมาเลย
เอาเปลี่ยนแล้ว
เอากุญแจไปครับกุญแจไปยัง ขึ้นไปยืนเลยขึ้นไปยืนเลย ระวังไข่ร่วงระวังไข่ร่วง โอเคไข่ไม่แต ต่อไข่ไม่แตก ไข่ไม่แตกไปเลยไปเลยไปเลยไข่ไม่แตก เอ๊3แล้ว
ยัง ใส่ได้ใส่ได้
ยังไม่อยู่ไม่แตกไม่แตก ฮะ เอาไป2 ดอกเลยปะ ทีสุดท้ายแล้ว วางไข่ ไข่แตก เย้ ยุติแล้ว เปิดมาเจออะไรอะโกะ
นี่
อะไรอะโกะ
ก็มีคนบังคับพี่ มีคนบังคับพี่ให้ทำอย่างนี้
โอ้ขาวมาก
อะไรข่าว
หยิบกุญแจออกจากปากไง
อ๋อแล้วมือมันไข่ใช่ไหมฮะขอบคุณน้องๆข้างหลังนะครับวันนี้เรียบร้อยแล้ว
ไข่
นี่เช็คไอ้ตัวไม้สิไอ้ตัวไม้อะใครวะ
เดี๋ยวก่อนให้น้องเอามือ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ผ้าพันคอลายเสือดาวอยู่ไหนวะ ไอ้โก้ไอ้ตัวไม้ไอ้ตัวไม้อะไอ้ตัวไม้อะเดี๋ยวให้มานั่งตรงนี้เดี๋ยวเขามานั่งนี้
ไอตัวผ้าพันคอลายเสือดาวนี่แหละ ไปเอามาเลย
ไอ้ตัวไม้อยู่ไหน นี่นะคนนี้นะถือไม้แล้วฟาดพี่โก้อย่างเดียวเลย
วันนี้นะครับเรียบร้อยขอบคุณน้อง ZEN มากครับขอบคุณครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ